สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับนัทก็จะมีข่าวอัปเดตของ Lost Ark อีกเช่นเคยนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสซึ่งจะเป็นวันที่มี Weekly Update และ Weekly Maintenance นะครับประจำทุกอาทิตย์ของทาง Lost Ark นั่นเองนะครับ ซึ่งอาทิตย์นี้นะครับไม่ได้เป็นการแค่ปิดปรับปรุงตามอาทิตย์ทั่ว ๆ ไปนะครับ ยังมีการอัปเดตอีกด้วยนะครับอ่ะอัปเดตมีอะไรกันบ้างไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ทางเซิร์ฟเนี่ยก็จะปิดเกมนานนิดนึงนะครับ ก็คือจะเริ่มตั้งแต่บ่าย 2 เป็นต้นไปนะครับ 2 เวลาไทยเนาะถ้าใครดูในไลฟ์เนี่ยตอนแรกที่เราดูกันมันจะเป็นตอน 5 AM UTC หรือว่าตอนเที่ยงนั่นเอง ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะ เป็นบ่าย 2 เป็นต้นไปนะครับ ยาว 8 ชั่วโมงเลย ก็พูดง่ายๆเท่าไหร่เอ่ย 2 3 4 5 6 7 8 9 โอ้โห 3 ทุ่มเลยเหรอ โคตรนาน 3-4 ทุ่มเลยอ่ะโอ้ยถือว่าเป็นการอัปเดตที่นานมากๆนะครับต้องรอดูกันนะครับเพราะว่าอัปเดตวันนี้ถือว่าใหญ่พอสมควรปะไปดูกันเลยนะครับสำหรับอัปเดตวันนี้นะครับใหญ่ ๆ เลยนะครับจะมีอยู่ประมาณ 3 เรื่องนะครับคือเรื่องแรกก็เป็น Casual Guardian Raid Event นะครับก็คือเรื่องนี้นัดได้พูดไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วและทาง Amazon ก็ได้พูดไปแล้วนะครับว่าจะมีการอัปเดตเพราะเนื่องมาจากการที่เพื่อนๆเนี่ยต้องการ Honing Material มากนะครับในการมาตีบวกเนาะแล้วแหล่งที่มันมีอยู่ณปัจจุบันมันไม่พอนั่นเองนะครับทางเกมก็เลยเพิ่มขึ้นมานะครับถ้ามันใกล้เคียงกับทางเกาหลีก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับ Heroic Guardian Raid Event เนาะแต่อันนี้นะครับเราจะสามารถเข้าได้ 1 ตัวต่อ 1 ID เท่านั้นนะครับหรือว่า 1 ครั้งต่อ 1 ID ต่อ 1 วันนะครับซึ่งบอสที่เราจะสามารถปราบได้ก็จะมีหลากหลายทั่วไปก็ Helgaia Lumerus Ernil ก็คือต่างๆถ้าจะเป็น tier 1 tier 2ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับและสเกลความยากก็จะสเกลตาม i level เราที่เราเข้าไปนั่นเองนะครับและต่อมานะครับของรางวัลนะก็จะเป็นของรางวัลรายอาทิตย์นะซึ่งของรางวัลจะมี NPC ให้แลกนะครับเหมือนกับ NPC กลางปีอีเวนต์เลยนะครับที่เราจะเห็นเนาะสีชมพูสีชมพูในทางเมืองใหญ่ๆนะครับซึ่งจะมี NPC เหมือนกับเปิด portal ให้เราเข้าไปเหมือนกับทำอีเวนต์แล้วก็มี NPC สำหรับ Exchange หรือสำหรับแลกเปลี่ยนก็คือเหมือนกับกลางปีเลย แต่วัตถุดิบที่แลกได้จะเป็นนะครับของตีบวก tier 1 tier 2 tier 3และมีเพิ่มขึ้นมาคืออะไรครับเพื่อนๆ ก็คือจะเป็นเหมือนกับสมุดที่เพิ่มโอกาสการตีบวกนะครับนั่นเองก็คือจะมีแค่ tier 1 tier 2นะสำหรับ tier 3จะไม่มีแต่ tier 3เนี่ยเขาจะให้รางวัลมาเป็น tier 3 gem นะครับสำหรับวันนี้นะเพื่อนๆยังเล่นเกมอยู่นะครับสต็อกขาย gem ได้เลยนะเพราะว่าราคาหลังจาก tier โดยเฉพาะ tier 3ครับเพราะหลังจากอัปเดตปุ๊บนะครับ gem tier 3ราคาน่าจะลงฮวบของตีบวกก็น่าจะราคาลงฮวบนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ตีบวก อดใจรอไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลัง reset เนี่ยของจะเยอะมากๆ ให้เราได้ตีบวกนะของจะถูกลงมากๆเลยนะครับนี่ก็เป็นคำแนะนำจากนัดนะ มาดูเรื่องที่2นะครับสำหรับสาย PVP นะครับและยังไม่พอนะครับยังเอาใจสาย PVE อีกด้วยนะครับ เพราะอะไรเราจะเริ่ม Proving Ground Competitive Proving Ground Season 1 ก็คือ PVP นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นเหมือนกับ Team Deathmatch นั่นเอง ซึ่งมันมีอะไรที่น่าสนใจก็คือมันจะแจกนะเพื่อนๆสามารถที่จะเดี๋ยวนะเข้ามาดูที่ตรง Competitive Proving Ground นะครับของรางวัลเนี่ยมันจะเป็น Weekly Reward แล้วก็จะเป็น Season Reward นะครับสำหรับ Season เนี่ยมันจะยาวประมาณ 6 เดือนนั่นเองนะครับก็คือมันจะมีแบบเป็น rank เลยก็คือจะเป็น Grand Master Master Diamond Platinum Gold Silver Bronze นะครับสำหรับเป็น Season Reward เนี่ยก็จะเป็นพวกแบบ Cosmetic ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Title ชุดนะครับ skin นั่นเอง แล้วก็มีแบบสัตว์ขี่แล้วก็ของพวกฟังก์ชันนิดๆหน่อยๆนะครับแต่สำหรับ weekly reward ที่เพื่อนๆสามารถที่จะแลกหรือว่าสามารถที่จะเหมือนกับนัดไม่มั่นใจว่ามันจะมี NPC ไหมเพราะในเนี่ยเขาไม่ได้บอกเนาะก็คือแบบรายอาทิตย์เพื่อนๆสามารถที่จะได้เหมือนกับ honing material แล้วก็ XP potion นะครับก็คือมันยิ่งทำให้เราสามารถที่จะหาของตีบวกได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถือว่า Amazon เนี่ยรับฟังความคิดเห็นจาก player feedback ได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับแบบมาอีเวนต์แบบอัปเดตครั้งเดียวนะครับ เพิ่ม Honing Material 3 แหล่งเลยนะครับ แหล่งแรกที่นัทบอกไปแล้วนะ ก็คือเป็น Casual Guardian Raid Event แล้วก็เป็น Competitive Proving Ground ใช่ไหมครับ และอันที่ 3 เดี๋ยวเรา skip ลงมานะครับ อันที่ 3 เนี่ยสำหรับ Grand Prix Reward นะครับเขาก็จะมีการ adjustment ก็คือมีการเพิ่มขึ้นมานะครับ จากเดิมนะครับสำหรับ tier 3โดยเฉพาะนะ จากเดิมนะครับ Destruction Stone นะครับ Crystal เนี่ยก็คือของตีบวกอาวุธนะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะแลกได้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ตอนแรกเพื่อนๆแลกได้อยู่แค่ total อ่ะ150 ชิ้นต่ออาทิตย์ แต่ตอนนี้เพื่อนๆจะแลกได้ 500 ชิ้นก็คือ 50 ครั้ง 10 ครั้งก็เป็น 500 ชิ้นต่ออาทิตย์ก็คือมากกว่าเดิมตั้ง 3 เท่าเนี่ย3เท่ากว่าๆเลยนะ และยังไม่พอนะครับของตีบวกอาวุธ Guardian Stone Crystal นะครับเพื่อนๆ ตอนแรกอ่ะเพื่อนๆแลกได้อยู่ที่ประมาณ 450 ชิ้นต่ออาทิตย์นะครับ ตอนนี้กลายเป็น 1,500 ชิ้นต่ออาทิตย์โคตรเยอะถือว่าแบบคูณ 3 ไปเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตีบวกอาวุธตีบวกเกราะนะครับ และยังไม่พอนะครับเขายังได้เพิ่มเกี่ยวกับนี่นะครับ Add Metallurgy Tailoring Book ก็คือ ของเพิ่มเปอร์เซ็นต์การตีบวกนะครับ tier 1 tier 2อีกด้วยนะครับ ก็คือคล้ายๆกับของทาง Casual Raid Event นั่นเองนะครับ ถือว่าโอ้โหดีมากๆนะครับ อัปเดตทีเดียวเราได้เหมือนกับของตีบวกเพิ่มขึ้น 3 แหล่งเลยนะครับอ่ะแล้วเรามาเรื่องสุดท้ายนะครับ ถือเป็นเรื่องที่เพื่อนๆรอคอยมากที่สุดนะครับ เห็นหน้าต่างนี้ก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหม Player Gift นะครับ ก็คือเป็นของรางวัลชดเชยหรือ compensation นั่นเองนะครับสำหรับของรางวัลชดเชยนะครับ เพื่อนๆน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับไฮไลท์หลักๆ เลยก็จะเป็นเพชร และก็สัตว์ขี่และ skin นะครับ ซึ่งอันนี้นัดได้แปลผิดไปนะครับในทางไลฟ์นะเขาจะเรียกว่า New Animal Skin Selection Chest นะครับ Animal ตอนแรกนั้นว่าจะเป็นเพชรนั่นเอง แต่ที่จริง New Animal Skin Selection Chest เนี่ยก็คือเป็นชุดนั่นเอง skin ก็คือชุดก็คือ Cosmetic นั่นเอง ซึ่งมีให้เลือกเยอะมากนะครับ เดี๋ยวนัดจะ แปะวิดีโอทิ้งไว้ตอนท้ายนะ เพื่อนๆสามารถที่จะ skip ตรง timestamp แล้วก็ไปดูได้เลยนะครับ ก็คือมีสัตว์ทุกประเภทเลยนะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็โมโคคอนเพชรนั่นเองก็คืออันนี้เป็นอะไรที่เพื่อนๆชอบอยู่แล้วนะ แล้วก็เป็นสเก็ตบอร์ดเป็นสัตว์ขี่นะครับ แล้วก็จะเป็น United World Ark นะครับ ก็คือแบบLost Ark United Structure นะครับ ของตกแต่งภายใน Stronghold นะ แล้วก็ยังมี Appearance Change Ticket นะครับ สามารถไปแต่งหน้าแต่งตัวแบบใครที่แบบกด preset มาตอนแรกก็สามารถที่ไปแก้ได้ แล้วก็ที่สำคัญมี Fion 132 Fion มูลค่ากว่า 1,000 คริสตัลหรือตีเป็นโกก็เกิน 10,000 โกเลยนะครับ และที่สำคัญยังมี Legendary Card Pack Selection ให้เลือก 2 อันนะ อันนี้นัดแนะนำให้เพื่อนเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วถ้าพอสุดท้ายเพื่อนๆจะแบบได้เซตโบนัสจริงๆ แล้วขาด สามารถที่จะเก็บไว้ใช้ตอนท้ายๆเลยนะ ตอนนี้มันยังมีโอกาสที่เราจะได้ทำ achievement ได้ของฟรีอยู่นะครับ และยังไม่พอนะครับ ยังมีการแจกของเพิ่มอีก โอ้โห ถือว่า Amazon เนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับ Mobile Gacha System ได้ดีมากๆนะครับ ว่าคนไม่ว่าใครอ่ะ แบบเกมเมอร์อ่ะเราชอบของแบบของฟรีอยู่แล้ว แล้วของฟรีที่มันได้ใช้ยังไงเรา win-win อยู่แล้วนะ win ทุกอย่างนะครับ win ทั้ง Amazon win ทั้งเรานะครับ ก็คือเนี่ยเรายังจะได้นี่นะครับเกี่ยวกับ Honing Chest นะครับ ก็คือถ้าตีง่ายก็คือเพื่อนๆจะได้ 1 2 3 4 5 5 ประเภทนะครับ 5 ประเภทอ่ะมี 5 ชิ้น 6 ชิ้นเป็น 11 แล้วใช่ไหม13 14 16 16 กล่องนะครับ 16 กล่อง 5 อย่าง เนี่ย อย่างแรก Leap Stone เพื่อนๆได้ 5 กล่อง Guardian Stone ของตีบวกเกราะเพื่อนๆได้ 6 กล่องนะครับ อันนี้เพื่อนๆไปเลือกเองนะ เดี๋ยวอ่านรายละเอียดเดี๋ยวนะจะแปะทิ้งไว้ให้นะครับ ส่วนตีบวกอาวุธเพื่อนๆได้อีก 2 กล่อง ยังไม่พอนะครับ สมุดเพิ่มโอกาสการตีบวกเพื่อนๆได้อีก 1 กล่อง เนี่ยมีเท่าไหร่ มีอย่างละ 2 12 เล่ม โอ้โห โคตรดี และยังไม่พอเมื่อได้ Fusion Material Selection Chest อีก 50 แล้วก็ 25 ชิ้นแล้วแต่เราจะเลือกนะว่าเราอยู่tier 2หรือ tier 3 นั่นเองนะครับ โอ้ ถือว่ารอบนี้นะครับ Amazon ออกมาแจกออกมาของชดเชย ออกมาอัปเดตได้ดีแน่นอน แล้วก็ยังมีเหมือนกับ General Update Fix ก็คือจะเป็นการเนี่ยครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่เพื่อนควรรู้นะ ก็คือเป็นการป้องกันบอทแล้วก็ป้องกันเกี่ยวกับID Steam ที่สร้างใหม่ที่แบบสามารถจะเหมือนจำกัดในการเทรดจำกัดในการส่งของจำกัดในการซื้อคริสตัลซื้อโกจำกัดในการส่งอีเมลนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุมากกว่าปลายเหตุนะครับแต่ก็ยังมีการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องระบบในการป้องกันบอทอีกนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวสารสั้นๆ เกี่ยวกับ Weekly Update ในวันที่ 24 เดือน 3 วันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าปิดเซิร์ฟ 8 ชั่วโมงนะ เพื่อนๆ อย่าลืมเคลียร์ weekly หรือว่าเคลียร์อะไรให้หมดนะครับ เพื่อนๆ จะแบบ bid ของซื้อของอะไรก็ทำได้ต้องก่อนบ่าย 2 เท่านั้นนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวนะจะแปะวิดีโอลิงก์ไว้ด้านท้ายนะครับ เกี่ยวกับ New Animal Skin นะครับ ถ้าเพื่อนๆ อยากเห็นนะอ่ะไปดูกันเลยนะครับ